ค่ะฝนเซาตกแล้วนะคะ เดือนตุลาเขาเดือนตุลาแล้วนี่ก็ มันก็ เป็นคือสิเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็มีลมแฮง มีลมมายางตอนแรกๆก็เป็นสีเย็นๆอยู่นอนตอนคืนก็ เย็นๆ พายางเล่นนะคะยางไปทางทุ่งนา เอาหมามานำ เพิ่นอยากมานำ โอ้ยคือสิหนาวเต็มรูปแบบเลยล่ะ ตัวนึง นะคะลมแห้งจนว่า ลม นะคะทุ่งนาปลาเขา เอาจกไป หาเพิ่ม สัญลักษณ์ไว้ก่อน <laughs>